สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพกับผมวิทย์วิ SILAON นะครับจากช่อง SILAON นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับเราอยู่กันที่งานแต่งนะครับเราอยู่กันที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมวันนี้เรามาถ่ายงานแต่งนะครับ ก็ มาถึงงานแต่ง ตี 5:49 นาทีนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับเพิ่งจอดรถแล้วก็เริ่มอัดคลิปนี่แหละนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยละกันนะครับคลิปนี้น่าจะอยู่ที่ปลายเดือนแล้วแหละ <laughs> นะครับเพราะว่า เพิ่งจะมีเวลาปล่อยคลิปแล้วก็ทำคลิปลงในช่องนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็หลายๆคนสงสัยนะครับว่าผมตั้งไฟ ยังไงไฟ LED ที่ผมซื้อมาใหม่อ่ะตัวที่ว่า200วัตต์เนี่ย มันยี่ห้ออะไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมถ่ายยี่ห้อให้ดูนะครับเป็นไฟ LED 200 วัตต์4ตัวนะครับแล้วก็100 วัตต์ อีก4ตัวนะครับถ้าจะให้แนะนำเนี่ยผมว่า จัดไปเลยครับ200 วัตต์ดีกว่านะฮะเพราะว่ามันจะได้สว่างสว่างถ้าได้200 วัตต์8ตัวนี่ งานถ่ายที่ งานบ้านๆเนี่ยผมว่าสบายเลยแหละนะครับแนะนำให้เป็น ไฟสีขาวนะครับไม่ต้องเอาสีส้มนะเพราะว่ามันแก้ white balance ยากนะครับ ถึงงานแต่งแล้วนะครับถึงบ้านงานแล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไป ดูสถานที่การจัดงานนะครับว่าในงานเนี่ยเขา จัดอยู่ตรงไหน สถานที่กว้างไหมแล้วก็จะดูว่า เราสามารถตั้งไฟได้กี่ตัวนะครับก็ไม่อยากเอาลงเยอะนะฮะเพราะว่า ถ้าลงเยอะมันก็ต้องเก็บ เยอะนะครับใช้เวลาในการเก็บไฟอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยครับ จอดรถก่อน มีพิธีสงฆ์นะครับ งานงอกแล้ว คือมันจะตั้งไฟยังไง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่า พื้นที่ แคบเลยนะครับ นิมนต์พระมา9รูปนะครับ เราจะตั้งไฟยังไงไม่ให้เกะกะงาน นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอ อนุญาตหาพื้นที่ตั้งไฟก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับ ไฟ LED นะครับสีขาวนะครับยี่ห้อนี้เลย นะครับอันนี้ โอเค200 วัตต์ตกใจ ผมนึกว่า150 วัตต์นะครับก็ เป็น200 วัตต์นะครับ อัดฝั่งนี้2ตัว นะครับอันนี้เป็น100 วัตต์ นะครับ2ตัวต้องบอกว่า ตอนนี้ยังตั้งไฟไม่ได้นะครับ ต้องรอพิธีสงฆ์เสร็จเราจะได้ย้ายไฟอีกชุดหนึ่งอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าเป็นพิธีสงฆ์ ใช้คู่แบบนี้ก็ เราต้องย้ายไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินสายไฟก่อนนะครับ เพราะว่าไฟมันยังตั้งไม่เป็นระเบียบเลย นะครับมันดูรกๆยังไงไม่รู้นะครับ โอเค ตอนนี้งานเช้านะครับเราก็จะเห็น เขาจัดงานกันอยู่ประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเวลาเรามีคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนคนอื่นนะครับตอนนี้ตั้งไฟเสร็จแล้วแล้วก็ข้างในบ้านเขากำลังทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับก็ เขาไม่ให้ถ่ายนะครับเราก็เลยออกมาข้างนอก ก็ปล่อยให้เป็น หน้าที่ของเจ้าบ้านแล้วก็พ่อพราหมณ์ไปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะฮะ ก็รอ เจ้าสาวแต่งตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีพิธีสงฆ์นะครับ ขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็แต่งงานด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับก็จะมีวิธีการใส่บาตรนะครับ ข้างในบ้านนะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับบ่าวสาวออกมาแล้ว ครับนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ตัวเล็กๆนะครับน่ารักดี ไฟข้างในกระพริบนะครับ เพราะว่ามันเป็น200 วัตต์บวกกับ100 วัตต์นะครับมันทำให้กระพริบ ตอนนี้ก็เป็นการใส่บาตรนะครับของ เหล่าบรรดาแขกในงานนะครับ เป็นงานซ้ำซ้อนนะครับเป็นงาน ขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็งานแต่งด้วยนะครับ คือจัดกันครั้งเดียวเลยนะฮะ โบยบิน เพลงงานแต่งสาลิกาไร้ลัง สุดยอดมาก ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ งานบ้านๆเขาก็คงเปิดอะไรก็ได้มั้ง นะฮะ เมื่อเช้าได้เปิดเพลง เหมือนงานบวชอะนะครับ แม่ครัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับของไวยพจน์เพชรสุพรรณ <laughs> มุกตลกที่เขาเล่นกันนะฮะ ตอนนี้ก็ พระเริ่มมาใกล้จะครบแล้วนะครับส่วนเจ้าสาวน่าจะไปเติมหน้าอยู่อีกบ้านหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นบ้านใหม่นะครับก็เป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับแต่งงานด้วยนะครับจัดครั้งเดียวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ทำไมมันกระพริบหนักจัง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการถ่าย พิธีส่งนะครับ นี่ก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะครับ การขึ้นบ้านใหม่ น่าจะได้ให้บ่าวสาวมาจุดเทียนไหว้พระขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเราดูว่าบ่าวสาวจะมาไหมนะครับ น่าจะ กำลังจะเดินทางมานะครับ ไม่งั้นก็น่าจะเป็นพ่อแม่ นะครับเป็นคนจุด โอเค
เริ่มแห่แล้วนะครับ เจ้าบ่าวแห่ขบวนขันหมากมาแล้วนะครับเราก็ ถ่ายไปเรื่อยๆ ระยะนี้นะ50น่าจะสวยนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโซนี่50ถ่ายดู เจ้าบ่าวมีขบวนมาก เนี่ยไม่ได้เป็น แช่อยู่นี่มา10 นาทีละ เริ่ม เริ่มเข้าพิธีพราหมณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพราหมณ์นะครับ ในการบายศรีสู่ขวัญนะครับ
โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวผมมาตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ มือใหม่หัดถ่ายภาพ EP นี้ลาไปละสำหรับบ่าวสาวนะครับ ท่านใดที่ หาช่างภาพอยู่นะครับ ในโซนอีสานตอนบนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดร ขอนแก่น หนองบัวลำภู เมืองเลย หนองคาย นะครับ สกลนคร บึงกาฬ นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามลิงก์เพจด้านล่างหรือ Facebook ส่วนตัวด้านล่างนะครับจะมี เขาเรียกอะไรล่ะ ที่ติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับ เป็นผมจะทิ้งไว้อยู่นะครับ เข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ว่ามีคิวงานหรือยังนะครับ เอาละครับ ลาไปกันจริงๆแล้วครับ ลาไปละสวัสดีครับ